ครับผมสวัสดีครับวันนี้อยู่กับรถแห่พี่ไผ่ พงศธรครับวันนี้เรามาดูกันว่างานคืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับผมตอนนี้ก็ใส่ดอกใส่อะไรเช็ควงเช็คเฟสสมบูรณ์ทุกอย่างครับเสียงกลางก็เป็นตัวหนึ่งร้อยแปดสิบองศาของเราครับกลางหน้าก็เป็น mid high ทั้งหมดสิบหกดอกเลยนะครับผม mid low แปดดอกแล้วก็มีกลางข้างอีกข้างละสี่ดอกครับผมเสียงแหลมก็จะเป็น high ทั้งหมดทั้งหมดเก้าตูดครับผมเก้าดอกเก้าดอกก็ประมาณสิบแปดตูดนะครับผมทำงานคนละความถี่คนละที่ครับผมแยกความถี่กันทำงานครับผมนะครับด้าน mid high ของเราลำโพง mid low ก็เป็นลำโพงรถยนต์ครับสิบสองนิ้วไอบ้าครับผมเสียงกลางคันนี้ก็ที่เด็ดหน่อยครับเป็นดอก Eminence ครับผมดอก Eminence ครับผมเสียงกลางตัวนี้ครับผมลูกค้านำมาเองครับชอบสไตล์ Eminence แล้วก็จัดใส่ให้ครับตามตามใจลูกค้าประมาณนั้นครับผมเสียงกลางข้างก็นี่ครับผมมาแล้วครับผมใส่แล้วสมบูรณ์ครับนี่กลางข้างก็จะมีแหลมข้างแปะข้างมาอีกสี่ตูดครับผมให้แสบดากมากขึ้นครับผมทางด้านเบสคันนี้ก็จะไม่เหมือนเพื่อนครับผมทุกคันแถวใหญ่อยู่ข้างหน้าครับแถวเล็กอยู่ข้างหลังแต่คันนี้ทำแปลกประหลาดกว่าเพื่อนครับแถวเล็กอยู่ข้างหน้าครับข้างหน้าก็แปดดอกกันเลยทีเดียวครับผมทางด้านยี่สิบเอ็ดนิ้ววอยหกนิ้วแม่เหล็กสองชั้นครับแปดดอกแถวสองก็จะเป็นครับจัดเต็มอีกสิบหกดอกครับยี่สิบเอ็ดนิ้วสิบหกดอกแม่เหล็กวอยหกนิ้วแม่เหล็กสองชั้นเหมือนกันครับผมอันนี้ก็คลิปที่สองคลิปแรกลืมกดอัดไมค์ครับก็จะเบลอไปหน่อยคันนี้ก็เป็นระบบเวทีลิ้นชักเหมือนกันเหมือนทุกคันแต่คันนี้พิเศษคือไม่ใช่เวทีสามชั้นเวทีสองชั้นครับเวทีสองชั้นมันก็มีพื้นที่ข้างบนเยอะเยอะเยอะมากเลยนะครับผมข้างบนครับเวทีข้างบนเยอะยากเยอะเยอะเยอะมากมันเยอะยากโอ้ยเยอะมากครับผมครับเพราะว่าคันนี้เราเอาเครื่องปั่นไว้ชุดหลังครับเครื่องปั่นไว้ชุดหลังครับครับเพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มอะไรวะเพิ่มพื้นที่บนเวทีให้ได้มากที่สุดครับผมเวทีนี้ก็ดึงออกมาได้เมตรแปดสิบกันเลยทีเดียวนะครับดึงกันเมตรแปดสิบครับผมเป็นเวทีลิ้นชักอีกหนึ่งตัวจากเอกซาวทำออกไปครับผมครับนี่ครับลิ้นชักไม่จำเป็นต้องไฮดรอลิกครับผมครับใช้ลูกล้อดึงครับไม่หนักครับผมนี่ครับดึงง่ายๆเข้าง่ายๆครับผม เครื่องปั่นตัวนี้ก็จะเป็นสีแปลกๆนะครับเพราะว่าเราสับสับซอยซอยครับเพื่อเป็นตัดห้องนี้เข้าไปครับตัดช่องระบายใดครับผมเพราะว่าทำให้เข้ารถได้ครับผมเพราะว่าคันนี้เป็นเครื่องปั่นหนึ่งร้อยห้าสิบโลกันเลยทีเดียวนะครับผมความยาวถือว่าใหญ่กว่าเพื่อนครับใหญ่กว่าเพื่อนมากเราก็เลยทำความตัดตัดซ้ายตัดขวาตัดหน้าตัดหลังเพื่อให้ได้เข้ารถได้ครับผมอันนี้ก็จะเบลอๆหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เพราะว่าคลิปแรกเราทำดีแล้วมาเจอคลิปสองนี่อันนี้ก็เป็นสายไฟครับที่ลงมาจากข้างบนนะครับผมดูเราใช้สายไฟครับใช้ทั้งหมดสามชุดกันเลยทีเดียวสามชุดสามชุดครับผมสามชุดกี่เส้นวะสี่ สามเท่าไหร่
สี่สามสิบสองครับ
สี่ สาม สิบสอง สิบสองเส้นมาแล้วมาดูฟังก์ชันข้างหลังกันข้างหลังก็เป็นเบสเบสเบสเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหม มาเรามาดูฟังก์ชันข้างหลังกันครับผมข้างหลังก็เป็นเบสทั้งหมดสิบสองดอกวอยหกนิ้วแม่เหล็กสองชั้นทั้งหมดสิบสองดอกเสียงกลางก็เป็นตัวหนึ่งร้อยแปดสิบองศาจากเอกซาวเหมือนกันครับผมจะมี mid high ทั้งหมด แปด ดอกครับผมเป็นดอก Eminence ครับผม super high ก็จะเป็น Neo Premium ครับผมก็เลยทีเดียวครับตัวนี้ถือว่าฮิตสุดๆทางด้านรถแห่ที่ทำเอกซาวตอนนี้ mid low ก็เป็น mid low รถยนต์ครับผม mid low รถยนต์ครับผมที่เรามาต่อความถี่ร้อยเฮิร์ตซ์ถึงสามร้อยเฮิร์ตซ์ครับได้ดีมากขึ้นการเดินทางของเสียงก็ได้ดีมากขึ้นครับผมจะไม่มีการส่งผลต่อลำโพงตระกูล สิบสอง นิ้วดอกธรรมดาครับผมที่ลงความถี่มา ร้อยถึงสองร้อยเฮิร์ตซ์ยากครับลงมาก็มีจะคอขาดเราต้องชดเชยความถี่โดยใช้ลำโพงรถยนต์เป็นตัวทำความถี่ตรงนี้แทนครับผมฝั่งนี้ก็เป็นระบบระบายความร้อนเครื่องปั่นครับนี่ระบายความร้อนเครื่องปั่นจะระบายออกทางนี้ครับผมตู้ก็สามารถเปิดได้ปิดได้ครับผมร้อนจะจัดแล้วก็เปิดประตูออกครับผมร้อนธรรมดาแล้วก็ปิดไว้ครับประมาณนี้ครับผมข้างบนก็จะเป็นระบบระบายอากาศ power ครับผมให้ความร้อนออกมาจุดนี้ครับเพราะว่าหลัง power อยู่ตรงนี้ครับผมตัวนี้ก็เป็นกลางข้างครับผมสองดอกครับสิบสองนิ้วสองดอกแล้วก็มีแหลมอีกทั้งหมดสี่ดอกครับเพิ่มความแสบดากมากขึ้นครับคันนี้ก็จะมีแอร์อีกนะครับผมดูครับแอร์ฝั่งฝ้าสองตัวกันเลยทีเดียวครับผมสุดยอดอีกหนึ่งคันครับสำหรับรถแห่ครับแอร์หกหมื่น บี ที ยู สองตัวคันนี้ถือว่าจัดเต็มหนึ่งคันมาเราขึ้นมาดูข้างบนกันว่ามีอะไรบ้าง ครับตัวนี้ก็เป็น power ครับผม power ขับเบสหน้าทั้งหมดหกแท่นกันเลยทีเดียวครับผมข้างหนึ่งขับข้างละสองดอกครับผมข้างละสองดอกลำโพงเราก็เป็นวอยหกนิ้วแม่เหล็กสองชั้นดอกหนึ่งเราทำมาสี่โอห์มเท่านั้นครับผมต่อสองดอกก็ได้แค่สองโอห์มครับแล้วสองโอห์มนั้นก็มาต่อเข้ากับ power power แล้วก็ได้วัตต์ที่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมครับเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคือเราคำนวณมาตั้งแต่ดอกแล้วครับว่าดอกต้องเท่านั้นครับ power ต้องเท่านี้ครับผมเราคำนวณทุกจุดให้ความสำคัญทุกจุดครับนี่เป็นส่วนของ power ครับเบสก็หกแท่นครับข้างหน้าครับผมหกแท่นฝั่งนี้ก็เป็นเสียงกลางครับเสียงกลางเราก็แยก delay ทุกมุมทุกจุดตัวนี้จะเป็น เอ็ม เก้าพัน ของเราครับเป็น volume สี่ volume เป็น power สี่แท่นสลับขับเสียงกลางโดยเฉพาะครับผมตรงนี้แล้วก็ขับเสียงกลางข้างละสี่ดอกครับข้างละสี่ดอกเสียงกลางหน้าเราสิบสองนิ้วทั้งหมดสามสิบหกดอกถือว่าเยอะเยอะมากเยอะพอสมควรครับผมทางด้านงานสายครับดูครับสายข้างบนครับเต็มครับผมเฉพาะสายข้างหน้าเฉพาะสายเสียงกลางข้างหน้าแล้วก็ไปแล้วทั้งหมดเจ็ดเส้นเจ็ดคู่ครับผมก็ตีไว้ทั้งหมดสิบสี่ สิบสี่เส้นครับสิบสี่เส้นสิบสี่ output เฉพาะกลางข้างหน้าของเราที่เดินไปครับผมว่าเราแยก delay ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแหลมนั่นแหลมนี้แหลมข้างแหลมกลางแหลมขอบสิบสองนิ้วทุกขอบทุกแถวเราแยกสายของมันทั้งหมดครับผมอย่างเช่นตู้เบสครับตู้เบสแล้วก็แยกสายครับนี่ครับเราแยกสายออกเนี่ยสายเลยเป็นสี่คอนะครับสี่คอครับสี่คอแล้วก็แยกออกมาเส้นละดอกเส้นละดอกครับผมเพื่อให้ได้ดอกทำงานได้ดีมากขึ้นครับแล้วก็เวลาเช็คดอกเราก็เช็คที่ power เลยถอด speakon ออกฟังได้เลยว่าดอกขาดหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าครับผมตัวนี้ก็เป็นฝ้า วี ไอ พี ปิดทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นข้างบนก็เป็นฝ้า วี ไอ พี ทั้งหมดจะไม่เห็นตู้อย่างนี้นะครับผมครับมาเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันข้างหลังก็จะมีขับเบสทั้งหมดสามแท่นกันเลยทีเดียวตัวนี้รอแท่นหนึ่งครับยังไม่มาครับสามแท่นหนึ่ง สอง สามเพราะว่าเบสเราข้างหลังเราแค่สิบสองดอกเสียงกลางเราก็ใช้ทั้งหมดสองแท่นเหมือนกัน เอ็ม เก้าพัน สองแท่นครับผมครับข้างละสองดอกสองดอกสองดอกครับผมข้างหลังครับเพราะลำโพงน้อยกว่าข้างหน้าครับข้างหลังครับมาชุดแต่งชุดแต่งก็จะเป็น เอ็กซ์ สามสิบสอง ครับผมยอดฮิตอีกหนึ่งตัวครับผมยอดฮิตอีกหนึ่งตัวเพราะว่าโดยรูปลักษณ์ของเขาคือฟังก์ชันครบทุกอย่างครับผมรูปลักษณ์ที่เล็กสามารถเก็บไว้ไหนก็ได้ครับผมครับแล้วก็พิเศษมีหน้าจอเวลาระบบ Wi-Fi อะไรมีปัญหาเราสามารถเล่นหน้าจอได้เลยครับผมหลายคันครับรถแห่เจอปัญหา Wi-Fi ไม่เจอบ้างเข้า mix ไม่ได้บ้างครับผมนะครับแต่ เอ็กซ์ สามสิบสอง เราช่วยได้เพราะเราทำหน้าจอได้ครับผม cross ก็จะเป็น Soundtrack เก้าสิบหก เค ทั้งหมดสามตัวครับ cross ทุกตัวทุกช่องเราใช้หมดครับผมเฉพาะแบ่งสัญญาณ output ของเราก็ทั้งหมดสิบแปดช่องสัญญาณแล้วครับสำหรับขาออกไปหา power ของเราทุกแท่นครับผมมาเราขึ้นมาดูข้างบนกันว่าเราทำถึงไหนแล้วโอ้ ยดอกปตท มาทีนี้เรามาดูข้างหลังกันว่าเราทำงานเดินระบบยังไงบ้าง ข้างหลังแล้วก็สายยางก็เสียบสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วทุกเส้นครับเราจะ mark ทั้งหมดนะครับผมในสายยางของเราไม่ว่าจะเป็น high ข้างหน้าครับผม high ข้างหน้าก็คือ high ข้างรถซ้ายขวานะครับแล้วก็จะมี high กลางครับ high กลางก็คืออยู่กลางหัวรถครับดูครับเราแยกความถี่เฉพาะแหลมเราก็ปวดหัวแล้วครับผมเฉพาะแหลมก็ใช้สายสัญญาณทั้งหมดสามเส้นชุดหน้าไม่ว่าจะเป็นแหลมแหลม แหลมชุดกลางแหลมชุดข้างรถครับข้างรถแหลมชุดขอบรถโอ้โหแค่เสียงกลางก็ปวดหัวแล้วไม่ว่าเป็นสิบสองนิ้วครับเป็นสิบสองนิ้วก็มีสิบสองนิ้วข้างสิบสองนิ้วขอบสิบสองนิ้วกลางก็เป็น mid low ครับเราแยกเราแยก delay ทั้งหมดครับผมครับ delay ทั้งหมดเบสแถวสองครับเรา mark สายให้ทั้งหมดครับลูกค้าไม่ต้องย่านลงครับผมระบบรถแห่ก็เป็นระบบที่ใหญ่พอสมควรนะครับผมมาดูข้างหลังครับหลัง mix ของเราครับนี่ครับหลัง mix หลัง cross ดูครับเรา mark สายให้ทุกเส้นทุกจุดนะครับไหมครับ mark สายให้หมดเพราะว่าเราใช้ระบบ output ที่เยอะมากครับถึงถึงขั้นสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด output เลยทีเดียวครับผมครับนี่ก็เข้า mix ครับเข้า mix เราก็ใช้ matrix ครับใช้ matrix ทั้งหมดเพื่อให้เร่งการใช้งานอิสระไม่ว่าจะเป็นเบสหน้าเบสหลังกลางขอบกลางหน้ากลางหลังครับเรา control ใน mix ทั้งหมดเลยนะครับไม่ต้องได้มา mute คุง mute cross อะไรครับต้องการเบสหน้าแรงก็เร่งเบสหน้าขึ้นอยู่ใน mix เราเลยครับไม่ต้องมาทำที่ cross ครับผมเราออกแบบไว้ประมาณนี้ไม่ว่าเป็นตู้ข้างตู้ข้างแล้วก็แยกอิสระครับไม่รวมกับ พี เอ นะครับเราสามารถลดได้เปิดได้ครับผมนี่ระบบสายยางก็ประมาณนี้ระบบสายตู้เราก็จะเข้าประมาณนี้ครับระบบสายตู้ก็เป็นก็จะเป็นเห็นไหมสายเบสเรามาสองเส้นครับนี่ครับเวลาเช็คดอกเราก็ปลดนี้ออกครับแล้วก็เช็คได้เลยว่าดอกเส้นนี้ขาดไหมครับอีกหนึ่งชุดครับชุดไฟครับอาจจะทำให้เหมือนบ้านเหมือนเมืองเขาครับสำหรับเอกซาวครับผมแต่ผมคิดว่าสูตรนี้ได้ผลมากที่สุดครับผมโดยเราการนำเบเกอร์มารอตรงนี้ไว้หนึ่งตัวครับนี่เบเกอร์ใหญ่หนึ่งตัวรอไว้อันนี้สายไฟจะแค่ปั่นนะครับมาเข้าหนึ่ง สอง สามไฟเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามครับกาวเข้าจุดนี้ครับนี่ชุดรวมกาวของเราครับผมแล้วก็ขาออกไฟขาออกไฟก็เดินไปรออยู่ที่ power ครับเดินรอที่ power ทุกตัวเห็นไหมครับเดินปลั๊กรอเลยครับผมเพื่อเพื่อการเก็บสายที่ไม่ไม่ยุงมายังครับผมเวลาเราเสียบแล้วก็แย่สายไปข้างเครื่องแล้วก็เสียบอย่างนี้ได้เลยครับผมเสียบอย่างนี้ได้เลยไม่ต้องรอไม่ต้องอะไรครับผมแต่ถ้าเรามีปลั๊กไฟอยู่ข้างนอกกี่เครื่องครับต้องมารวมอยู่ข้างนอกครับแล้วก็ทำให้ระบบดูยากรถแห่แห่ไปปลั๊กเด้งออกปลั๊ก power ยังพอว่านะครับเจอปลั๊กชุด mix เด้งออกเนี่ยโอ้โหแบบงานเข้ากันเลยทีเดียวนะครับผมสายเสียงเบสครับสายเบอร์ใหญ่ครับสายเราใช้เบอร์สี่ครับสี่คูณสี่กันเลยนะครับผมนะครับเพื่อการเดินสัญญาณเดินไฟเดินอะไรที่ดีมากขึ้นครับผมครับ ครับตอนนี้ขั้นตอนรถแห่พี่ไผ่ก็จะถึงขั้นตอนจูนระบบแล้วนะครับตอนนี้ทุกอย่างสมบูรณ์ตอนนี้ก็เหลือก็งานฝ้าครับเหลืองานฝ้างานตกแต่งภายในครับผมงานไฟเครื่องปั่นขึ้นมาครับเพื่อให้สมบูรณ์ครับทางด้านพวง power ก็จะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วระบบเสียงเก็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกไม่นานครับผมวิธีก็นี่วิธีนั่งก็เตะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดตรงนี้ทั้งหมดเราวางแผนไว้ชุดกลองอยู่ตรงนี้มุมนี้ครับผมอันนั้นก็เป็นกีตาร์เป็นเบสครับนักร้องก็อยู่ตรงนี้แดนเซอร์อยู่ตรงนี้เวลาจอดเล่นก็นี่ครับดึงเวทีออกไปได้เลยเดินข้ามไปได้เลยครับตรงนี้ก็เป็นกระจกทั้งหมดเลยนะครับกระจกติดทั้งหมดครับทำเหมือนรถทัวร์กระจกติดทั้งหมดทางนี้ก็เป็นกระจกครับเวลาแห่เราก็สามารถ entertain คุณดูได้สองฝั่งได้เป็นฝั่งนี้ขอจับมือครับผมเออเป็นฝั่งนี้ขอจับมือครับได้หมดครับผมสองฝั่ง รถแห่คันนี้อาจจะแตกต่างตากับคันอื่นคันอื่นเป็นระบบเวทีสามชั้นชั้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับผมชั้นสองอยู่ตรงนี้ชั้นสามอยู่ตรงนี้ แต่คันนี้สองชั้นครับสองชั้นพอโดยรถที่ยาวและสามารถ ทำพื้นที่ได้หลายอย่างครับผมรถคันนี้ยาวมากเครื่องปั่นแล้วก็อยู่ตรงนี้ได้เลยครับผมทำให้พื้นที่ตรงนี้กว้างขึ้นครับอเนกประสงค์มากขึ้นครับผมเอาละครับผมเจอกันคลิปต่อไปคุณครับผม